บุคลิกของคนที่เงินชอบวิ่งเข้าหา คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนเหมือนมีแม่เหล็กดูดเงิน ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีเงินเข้ามา มีโอกาสเข้ามา มีคนอยากช่วยเหลือ อยากลงทุนด้วย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือบุคลิกที่เขาสร้างขึ้นมา วันนี้ดิฉันก็พาคุณมาลงลึกกว่า1 ชั่วโมงเต็มๆ ไปกับเรื่อง บุคลิกของคนที่เงินชอบวิ่งเข้าหา คุณจะได้เห็นทีละข้อทีละขั้นตอน ว่าบุคลิกแบบไหนที่คุณควรเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ แล้วถ้าคุณฝึกได้จริง ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะทำไมบุคลิกถึงดึงดูดเงินได้ เงินคือพลังงานของการแลกเปลี่ยนคุณค่า บุคลิกคือพลังงานที่เราส่งออกไปให้โลกเห็น ถ้าคุณมีบุคลิกที่สร้างความมั่นใจ ความน่าเชื่อถือ ความสบายใจ คนก็อยากแลกเปลี่ยนกับคุณ เงินก็จะเข้ามา สรุปง่ายๆ คนเท่ากับเงิน บุคลิกดี เท่ากับคนชอบ คนชอบเท่ากับเงินเข้ามา 10 บุคลิกหลักของคนที่เงินชอบวิ่งเข้าหา 1. บุคลิกแห่งความมั่นใจ คนมั่นใจไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ เงินไม่ชอบคนลังเล เพราะคนลังเลเท่ากับไม่มีใครอยากร่วมงาน วิธีฝึก ยืนหลังตรง พูดเสียงหนักแน่น เชื่อในสิ่งที่ทำ 2. บุคลิกของคนมีวินัย วินัยคือสะพานสู่ความร่ำรวย คนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่วางแผน เงินหนี แต่คนที่เก็บออม ลงทุนอย่างมีระบบ เงินไหลมาเองค่ะ 3. บุคลิกของผู้ให้ การให้คือการสร้างพลังดึงดูด คนที่ให้รอยยิ้ม ให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือ มักได้โอกาสกลับมาเสมอ เงินชอบอยู่กับคนที่ไม่หวง 4. บุคลิกการพูดบวก คำพูดคือเมล็ดพันธุ์ของความมั่งคั่ง คนที่พูดบวก สร้างแรงบันดาลใจ คนอยากร่วมงาน อยากซื้อ อยากลงทุน หยุดพูดว่ามันยาก แต่ให้เปลี่ยนเป็น เราหาทางได้ 5. บุคลิกการสร้างความน่าเชื่อถือ คนรักษาคำพูด คนตรงเวลา คนซื่อสัตย์ เงินรักมาก ความน่าเชื่อถือคือทุนที่มีค่ามากกว่าเงินสด 6. บุคลิกนักเรียนรู้ โลกเปลี่ยนเร็ว ใครหยุดเรียนรู้ เท่ากับเงินหนี คนที่เปิดใจเรียนสิ่งใหม่ เจอโอกาสใหม่ เงินวิ่งหา ตัวอย่างเช่น คนที่เรียนรู้เรื่องออนไลน์ก่อนใคร สร้างรายได้ทันที 7. บุคลิกนักแก้ปัญหา ทุกปัญหาคือประตูของเงิน ถ้าคุณคือคนที่หาทางออกได้ คุณจะไม่มีวันขาดเงิน เงินคือค่าตอบแทนของการแก้ปัญหา 8. บุคลิกการจัดการอารมณ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่อื่นๆไว้ใจ ไม่มีใครอยากร่วมงานกับคนวีนง่าย โมโหง่าย สติคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน 9. บุคลิกการสื่อสารด้วยสายตาและรอยยิ้ม รอยยิ้มจริงใจ เท่ากับใครก็อยากอยู่ใกล้ การมองตา เท่ากับแสดงถึงความมั่นใจและความจริงใจ พลังเล็กๆ ที่ทำให้โอกาสการเงินเปิดกว้าง 10. บุคลิกนักสร้างคุณค่า คนที่คิดเสมอว่า ฉันจะทำให้คนอื่นได้ประโยชน์อะไรบ้าง เงินคือผลลัพธ์จากคุณค่าที่คุณสร้าง ยิ่งคุณให้คุณค่ามาก เงินยิ่งหาคุณเจอ บุคลิกไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องเกิดมาพร้อม แต่คือสิ่งที่คุณเลือกฝึกได้ทุกวัน วันนี้ คุณยืนหลังตรงหรือยัง คุณยิ้มหรือยัง คุณรักษาคำพูดหรือยัง ทุกครั้งที่คุณฝึกบุคลิกเหล่านี้ คุณกำลังสร้างสนามพลังที่เงินชอบ และอยากวิ่งเข้ามาหา จำไว้นะคะ เงินไม่ได้วิ่งเข้าหาคนที่อยากได้เงินมากที่สุด แต่เงินวิ่งเข้าหาคนที่คู่ควรที่สุด และคุณสามารถเลือกที่จะเป็นคนนั้นได้ ตั้งแต่วันนี้